เราตรวจสอบรถทุกคันที่เข้าธนาคารนะครับ เราตรวจสอบทุกคันที่เข้าธนาคารปรากฏว่า เราถอดมาหมดละทุกคันที่เข้าธนาคารไปทำธุรกรรมหมดมีรถซิตี้สีดำคันเดียวที่เข้าไปธนาคารแล้วไม่ได้ทำธุรกรรม แล้วก็ไปตรวจสอบก็ปรากฏไม่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน เนาะ จากนั้นเราก็ไปไล่ดูว่ารถรุ่นนี้สีนี้เนี่ย ในเชียงใหม่เนี่ยมันมีใช้ทั้งหมดกี่คัน แล้วรถคันนี้มีลักษณะพิเศษยังไงก็ปรากฏว่ารถเนี่ย รถรุ่นนี้สีนี้เนี่ยในเชียงใหม่เนี่ยมีใช้กันอยู่ ประมาณรุ่นนี้เนี่ยประมาณสามร้อยกว่าคัน สามร้อยกว่าเราก็ประสานกับเชียงใหม่ช่วยกันตรวจสอบ เนาะช่วยกันตรวจสอบรถสามร้อยกว่าคันแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ดูรถที่มีตำหนิพิเศษที่มีแม็กเนี่ยส่วนหนึ่ง เราก็ส่งเจ้าหน้าที่เราทำการสืบสวนจนไปพบรถคันนี้ ซึ่งเจ้าของรถเขา รับว่าผู้ต้องหาเนี่ยยืมเข้าไปเมื่อวันที่ห้าเอามาคืนเมื่อวันที่หก นะครับ แล้วก็ก่อนเอามาคืนเนี่ยมันมีการเอาไปเปลี่ยนแม็กจากแม็ก ที่เจอในที่เกิดเหตุกับแม็กอันนี้ซึ่งมันคนละอันกัน นะครับจากนั้นเราก็พอเรารวบรวมพยานหลักฐานเสร็จเราก็ไปตามดูพฤติกรรมของนายของนายสุเมธผู้ต้องหานะก่อนที่จะเชิญตัวมาทำการซักถาม ผลจากการซักถามเนี่ย จากการซักถามใช้เวลาซักถามนานพอสมควรเขาก็ให้การรับสารภาพ นะครับครั้งแรกก็หลอกว่าเงินไปซ่อนที่โน่นที่นี่ก็ตามไปดูจนครั้งที่สุดท้ายเขาก็ยอมรับว่าเงินอยู่ที่บ้านก็พาไปเอา จบข่าว